สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำพริกมะขามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำมะขามที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นมะขามอ่อนนะครับ ใส่ลงไป เราก็หักมะขามเอาหน่อยนะครับ จะได้ตำง่ายๆ เราได้มะขามแล้วเราก็โรยเกลือลงไปนะครับ จากนั้นตำให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับเราก็ตำเริ่มจะละเอียดแล้วนะครับ นี่ครับใช้ได้แล้วนะครับ เราก็ตักผักไว้ก่อน เราก็ตำมะขามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ใช้ครกเดิมเลยนะครับ ใส่กระเทียมหอมแดงลงไปนะครับ ตามด้วยพริกนะครับ นี่ครับใส่ลงไป ชอบเผ็ดก็ใส่ไปเยอะ แล้วเราก็ตำให้ละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ก็ตำใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เอามะขามนะครับใส่ลงไป มะขามที่เราตำไปนะครับ ตามด้วยกะปินะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ตำให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเอาไปเข้าเครื่องปั่นก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ ว่าจะชอบแบบไหน ละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการผัดกันเลยนะครับ เราตั้งกระทะนะครับ จากนั้นใส่น้ำมันลงไป พอประมาณนะครับน้ำมัน หลังจากนั้นนะครับ เรานำมะขามนะครับ ที่เราตำไว้ ลงไปผัดเลยนะครับ ลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ ผัดให้มีกลิ่นหอมก่อนนะครับ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ หมูสับนะครับลงไป เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ ใช้น้ำล้างครก เพื่อตามไปก็ได้นะครับ ให้หมูของเรามีความชุ่มฉ่ำนะครับ ใส่ลงไป พอนะครับ พอประมาณ จากนั้นเราก็ผัดให้หมูสุกนะครับ หมูเริ่มสุกแล้วนะครับ จากนั้นเราเติม น้ำตาลปี๊บนะครับ นี่ครับใส่ลงไปเลย แล้วก็เกลืออีกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นเราผัดต่อไปนะครับ ให้ น้ำตาลของเราละลาย ใช้ได้แล้วนะครับ น้ำพริกมะขามของเรา เดี๋ยวเราไป ตักเสิร์ฟกันนะครับ เพื่อนๆ ตักเสิร์ฟเลยนะครับ วันนี้กินคู่กับแตงกวานะครับ มะเขือ กระถินนะครับ แล้วก็หอมแดงกระเทียม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆ จะเข้ากันมากเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำพริกมะขามของเรา พร้อมผักเครื่องเคียง เราก็โรย ลูกโดด ลงไปนะครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำพริกมะขาม สไตล์ครัวนาเอิร์กนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องครัวนาเอิร์กด้วยนะครับ แต่เราจะทำเมนูอะไรต่อไปติดตามรอชมในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ